ปลาทำยังไงให้ปลาเชื่อง อันนี้ผมเห็นเดินเดินเนี่ยเดินตามถ่ายทุกบ่อนะปลาวิ่งตามทุกบ่อเลย
อืม โอ้ หิวหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่เชื่องแล้วหิวแล้วล่ะ <laughs> จริงๆมันอยู่ที่ว่ากว่าปลาจะเชื่อง
เออ
ปลาต้องมีความขี้ระแวงน้อย
โอเค
แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของความไว้ใจ
ปลานี่
ไว้ใจเชื่อใจไม่กลัว ก็ทำให้เขาเชื่อง
ปลาเนี่ยนะ
ก็คือหลักๆมองว่ามันก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่งในการเลี้ยง เหมือนเราเลี้ยงหมาแมวเลย เราก็ถ้าปลาหมาแมวเราไม่ไปทำให้เขาตกใจหรือขี้กลัวไปทำให้เขากังวล เขาก็มีความน่ารักเชื่องกับเรา ทำอย่างไรบ้างให้ปลาเชื่อง หนึ่ง ใช้ความสม่ำเสมอในการให้อาหาร ความสม่ำเสมอในการให้อาหารก็เริ่มตั้งแต่เวลาการให้ ตั้งแต่เช้ากลางวันเย็น ถัดมาก็เป็นเรื่องของจุดบริเวณที่ให้อาหาร
อ๋อเอาไม่ใช่ว่าเราเดินมาโยนโยนให้ไม่ได้
เออ ถ้า ถ้าถึงตอนนั้นน่ะ คือต้องให้เขาเชื่องระดับหนึ่งแล้ว เขาถึงจะเดินตามคน
อ๋อ
แต่ถ้าเวลาเราให้อาหารจุดเดิมๆ เขาก็จะมาไหว้ขอจุดเดิมๆ เนี่ย ถ้าสังเกตนะ น้องก๊อฟเขาก็จะมีเคาะเรียกนิดนึง
อ๋อในข้อดิข้อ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 
แบบว่าส่งส่งสัญญาณว่าเออขึ้นมานะ
อ่า
ว่าจะให้แล้ว แล้วตัวไหนถ้าให้ดีก็ตัวไหนขึ้นมาก่อน เราก็โยนให้ตัวนั้นก่อน เขาจะได้รู้ว่าเออการที่เขาขึ้นมากินอาหารเนี่ย ก็มีคนเรียกก่อน มีส่งสัญญาณมาก่อน ขึ้นมาก่อนก็ได้รางวัลก่อน อะไรประเภทนั้น
อ๋อเฮ้ยมันฉลาดเนาะ
ฉลาดนะคะ เอาจริงๆเขาสามารถจำเสียงคนเดินได้ด้วยนะ
ฮะ
ในถึงจุดจุดหนึ่งเคยสังเกตว่า ปกติลูกค้ามาก็จะแบบว่าเดินแบบค่อยๆไหว้ค่อยๆแอบเข้าไป แต่ถ้าคนไหนให้อาหารประจำนะ เดินการเดินการการอะไรเสียงแบบเนี้ยก็มีผลกับเขาระดับหนึ่งว่าจะไหว้ขึ้นมาพรวดพราดเลย เป็นการเลี้ยงที่ต้องใส่ใจระดับหนึ่งมันถึงจะเชื่อง ใช่ก็ตกใจอย่างเช่นไอ้สถานการณ์แบบนี้มันก็เป็นทำให้ปลาเป็นปลาขี้กังวลได้ขี้กังวลในที่นี้ก็ได้ตั้งแต่การปิดเปิดปั๊มลมปั๊มน้ำมีการเปิดปิดไฟช่วงกลางคืนอะไรที่กระทันหันหรือฉับพลันมากๆเสียงดังกระทันหันก็เขาก็จะมีความขี้กลัวตกใจ ถ้าอย่างของที่ฟาร์มเนี่ยถ้าถามเลยว่าช่วงแรกที่กังวลอะไรถ้ากลัวปลาแบบตื่นบ่อ
อืม
คือถ้าสังเกตอะที่ฟาร์มเราเนี่ยเครื่องบินบินผ่านแบบเส้นตรงมาเลยคือเสียงดังมากช่วงแรกๆเขาก็มีแอบตกใจบ้างแต่สักพักเขาก็ชินซึ่งแน่นอนถ้าไปอยู่บ้านลูกค้าอย่างเงี้ยไว้ใจได้ระดับหนึ่งว่าเขามีความชินบ่อค่อนข้างมาก
นานไหม กว่ามันจะเชื่อง
ถ้าจำนวนตัวสองตัวอยู่กันแบบนั้นน่ะก็อาจจะขี้กลัวหน่อยเพราะว่าเขามีความขี้ระแวงไม่ได้มีเพื่อนฝูงคอยนำกินแต่ถ้าแบบเริ่มมาเป็น ห้าหก ตัวเขาแบบเราเคาะเรียกอาทิตย์สองอาทิตย์อย่างเงี้ยไม่เกินหนึ่งเดือนก็น่าจะเริ่มเข้าที่เพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าที่รับไปก็บอกว่ารับไปกินเลยเชื่องเคาะขึ้นมาขออาหารเลยขนาดช่วงกักโรคก็ยังมาขออาหาร เอาจริงๆถ้าขี้กลัวมากๆเราก็จะเลือกมีตัวเลือกเพิ่มอีกตัวหนึ่งถ้าเราใช้ความสม่ำเสมอก็แล้วให้อาหารประจำก็แล้วชินบ่อก็แล้วเราจะเริ่มมีการหาปลานำฝูงมาอย่างพวกกลุ่มปลาสีเดียวอะถ้าสังเกตว่าทุกบ่อเรามีการใส่ปลาสีเดียวไปรวบรวมไปด้วยนอกจากสายหลักเราก็ไม่ใช่ว่ามีแต่สายหลักอย่างเดียวเรามีพวกสีเหลืองคาราชิเบนิกอยหลากหลายมากมายใช่ก็เป็นตัวช่วยที่ทำให้เขาค่อยๆชินบางทีอ่ะกว่าเราจะฝึกให้เขาเชื่องหรือว่ากินอาหารได้ทั่วทั้งบ่อมันนานมันนานมันใช้เวลาบางตัวได้กินทันบ้างไม่ทันบ้างการให้อาหารเม็ดจมมันก็เป็นช่วยให้สำหรับปลาที่ขี้กลัวไม่ยอมขึ้นกินให้เขาได้ลงไปกินข้างล่างส่วนตัวไหนที่มีความกล้ามากๆก็ขึ้นมาว่ายกินข้างบน
ควรอะไรก่อน
เออในช่วงที่เราจะแนะนำลูกค้าเสมอเวลาที่รับปลาไปช่วงแรกๆการที่ปลาตื่นทั้งบ่อมันมีปัจจัยได้สูงเพราะว่าปลามันถูกเคลื่อนย้ายมีการตักการย้ายการเดินทางหลากหลายช่วงแรกเราต้องป้องกันโดยการปิดบ่ออย่างน้อยก็สิบสี่วันแรกที่รับปลาไปปิดบ่อเลยดีที่สุดอย่างถ้าสังเกตของที่ฟาร์มอย่างเงี้ยต้องบอกว่าพออยู่หน้าฟาร์มอ่ะเรามีการตักปลาทุกวันมีการตักปลาย้ายปลาขนย้ายจะส่งอยู่เรื่อยๆปลามันก็ขี้กลัวเราก็ต้องป้องกันความเสี่ยงนี้โดยการหาตะข่ายมาคุมสักหน่อย โอเคถ้าเป็นถ้าสถานการณ์แบบนี้ถ้าเป็นเชิงของฟาร์มเนี่ยเราจะเริ่มจากการลดความเสี่ยงอย่างถ้าเราย้ายบ่อยมากๆเลยย้ายเดี๋ยวย้ายเดี๋ยว
เออใช่
เดี๋ยวคนย้ายเดี๋ยวส่งอ่ะเยอะมากแล้วก็มีลงเกลือช่วยเขาระดับหนึ่ง หนึ่งถึงสาม พี พี ที ช่วยได้ในช่วงวันถึงสองวันแรกก็มีงดอาหารบ้างไม่ไม่ทำแบบนั้นเลยหลังๆเนี่ยเราจะเริ่มดูอาการถ้าวันไหนเราเราเราจะรู้ตัวเราอยู่แล้วว่าถ้าวันไหนเรามีการตักมีอะไรเงี้ยเราก็จะมีซึมบ้างเล็กน้อยเราก็ต้องดูสถานการณ์ดูไม่ค่อยดีเลยเราก็เลือกลงเกลือแล้วก็ดูอาการต่อถ้าหลังลงเกลืองดอาหารบ้างเล็กน้อยเขาดูดีขึ้นแต่ไม่ได้หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ดูดีขึ้นเราก็ไม่ได้ตักเขาข้อห้ามเอาจริงก็ถ้าเวลาเลี้ยงแล้วเขาแบบไม่เชื่องจริงๆหรือว่าเขามีความขี้กลัวก็จะแนะนำว่าดูสิ่งแวดล้อมเป็นหลัก สิ่งแวดล้อมนะที่เนี้ยก็คือมีอะไรที่ทำให้เขาตกใจได้อย่างเช่นเรากลับไปกลางคืนเสียงดังโครมครามแล้วอยู่ๆก็มีเปิดปิดไฟอันเนี้ยเขาก็ตกใจแล้วยิ่งถ้าปลาใหญ่นะตกใจแล้วชนบ่อจะทำให้สถานการณ์แย่ลงไปอีกคืออาจจะตัวคดได้เลย
อ๋อโอ้โฮอันตราย
ใช่ สิ่งแวดล้อมพวกนี้ก็สำคัญมันก็เป็นการทำให้ปลาชินบ่อ สม่ำเสมอค่ะให้สม่ำเสมอกินจุดเดิมๆประจำส่งสัญญาณให้เขาข้อที่สองก็จะเป็นเรื่องของ
สม่ำเสมอ
เออ
อ้าวลืมเฉย
เริ่ม
อ้าว
ข้อที่สองเราก็เพิ่มนำฝูงไปเลยให้เขาชินบ่อข้อที่สามก็เป็นสภาพแวดล้อมสงบไม่รบกวนมากเกินไปค่ะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันปลาเชื่องง่ายนิดเดียวยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามห้องไลน์ Easy Koi ด้วยนะคะนะตอนนี้ก็ทะลุ สองพัน คนไปแล้วขอบคุณนะคะ